ฉันรู้สึกชอบ และได้ทำภาระ หน้าที่
เจนนะครับ ในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่
ดิฉันดรชุติมามาลัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทในนามของผู้ตามที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี ผู้เข้ารับการอบรมทุกคนผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่หลักสูตร
จันจิราดอนไพรคำ พัน พันนิกาสารชาติ สุพรรษาก้องจันเทพ ลัคนาวรฉัตร กฎชกร เจนจิราศรีบุปผา กฤติยาวรสุดาวงคำลือ สุภาพรชูเชิด สุภนิดาสารวัน ปิ่นนภาชูอิ บัวขาวเพ็งสุวรรณ ทิพาวันฉันทะ ทิตาหัวจันทร์ เมธาวุฒิอารการ ชนิยาพรแสงสุข ชุติยาเถระ แสงสิงห์ ภัทรวรรณศรีวิเศษวันเชื้อรอด
ประพฤติปฏิบัติตน
ข้าพเจ้าจะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
ปัญหา
รับผิดชอบในหน้าที่การงาน
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
จะดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
จะดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
ในหลักธรรม
ครองตนครองคนและครองงาน
เพื่อเป็นข้าราชการของแผ่นดินตลอดไป
เพื่อเป็นข้าราชการของแผ่นดินตลอดไป
ที่ดินจังหวัดชัยนาทท่านหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยนาท แล้วก็ผู้เข้ารับทุกท่านนะครับ ผมนายวิทยาชพานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทโครงการปฐมนิเทศข้าราชการใหม่ หลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดี ในพื้นที่เขตสุขภาพที่สามท่านได้รับโอกาสคัดเลือกเป็นข้าราชการของแผ่นดิน นับเป็นโอกาสในชีวิตที่ดีของทุกท่าน ขอให้ท่านทีมงานและพัฒนาเครือข่ายในการปฏิบัติงาน นะรวมทั้งการบ่มเพาะคุณธรรมจริยในการทำงานในการพัฒนาคน พัฒนาที่ดี ขอให้ทุกท่านนำความรู้ที่รับไปประยุกต์ถ้าดู โดยส่วนตัวผมเองนะ แล้วก็เล่าประวัตินิดนึงนะ เนี่ยก็ตอนเย็นๆตอนกลางวันก็จะเห็นนักศึกษาเนี่ยเดินขึ้นเวร เนี่ยก็เป็นประสบการณ์มีรพสต วันชุมชน เนี่ยแล้วขณะนี้ท่านต้องทำดีๆนะบทบาทท่าน ขณะนี้เนี่ยรพสต ถูกถ่ายโอนไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะขณะนี้ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ไม่กล้าขึ้นอำเภอกลัวปลัดอำเภอมันดุดาว เป็นข้าราชการเนี่ยนะท่านต้องอยู่ในกฎในระเบียบ นะมีระเบียบมารองรับพวกเราบางครั้งนี่ไม่ได้กับบ้าง นะจะอยู่ไม่ใช่ไม่ค่อยสัมผัสกับคนภายนอกนะสัมผัสคนไข้ วิทยาการก้าวหน้าขึ้น นะคนไทยมีที่คนไข้ค่ารักษาไม่กล้าต่อเนี่ย หมอบอกห้าร้อยก็ห้าร้อย
ร่วมกันนะครับของเขตจังหวัดกำแพงเพชร
หนึ่งสองสาม ขออีกภาพหนึ่งนะคะ
นะครับวันนี้ยิ้มสวย
หนึ่งสองสาม
ๆสวยงามมากครับอีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสามครับ
ขออีกภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบ